สวัสดีจ้า วันนี้ลูกๆมามีกินใน อะไรวะ หอยกระทะหรืออะไร <laughs> กินอะไรอ่ะมาเรียกว่าอะไรนะพี่
สุกี้กระทะร้อน
อ๋อ เรียกว่าสุกี้กระทะร้อนนะจ๊ะลูก วันนี้มาทานกับมามี กุ้มใจวันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งจัดหนักจัดเต็ม <laughs> ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ให้ถูกกินลูก <laughs> เอาใหม่เอางวดหน้างวดมา งวดหน้าเอาใหม่ โอ้โห มันร้อนมากอะค่ะ เนี่ยดูสิมันร้อนกระทะเนี่ยมันร้อน ของเรามันก็ร้อนนะแต่มันร้อนน้อยแล้วมันอันนี้กว่า ฟันมันขึ้น ก็ทานด้วยกันนะคะ ทานด้วยกัน กินร้อนๆเดี๋ยวกิน น่ากินมากค่ะ น่ากินมาก กุ้งเนี่ยนะ ตัวใหญ่ๆเลยแหละ กุ้งเนี่ย กินกันแค่เครียดหน่อยใครถูกหวยกินก็กินแก้เครียดนะจ๊ะ ไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่ ดูสิ โอ้โห เธอดูสิ กุ้งใหญ่ไหมใหญ่ค่ะลูก โอ้โห แล้วฟันมันแบบ เนี่ย ไข่อะไข่อะแบบโอ้โหแบบ ความร้อนแต่ตอนนี้เข้าปากไม่ได้นะ เดี๋ยวปากแม่พอง <laughs> ไอ้นี้มันดูสิ ปลาหมึก น้ำลายสะน้ำลายไหลนะจ๊ะลูก ปลาหมึกเห็นไหม เดี๋ยวกินปลาหมึก แล้วการกินซุกี้นี่ดีนะ มีประโยชน์เพราะว่าเราได้กินในผักบุ้ง ดูสิ โอ้โห นะคะ กินยั่วๆกินยั่วๆคุณแม่กินยั่วๆ <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปกินไอ้นี่ต่อ ไอติม นะไม่เนี่ย คนมันรวยช่วยไม่ได้ไม่ต้องกิน แต่วันนี้แม่ไปถอยไอ้นี่มาใหม่ล็อกเก็ตพระแม่อุมาเทวีสวยไหม พระแม่เป็นคนเชื่อไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่ขอพระแม่อุมาไว้30 ล้าน นะคะ ต้องตาลูกวาว30 ล้านค่ะ <laughs> แล้วก็ ยังรับงานอยู่นะ ยังรับงานในวงการบันเทิงงานแสดงเล่นงานเล่นหนังพิธีกรนักร้องติดต่อนะ เพราะว่าคุณแม่อยากเป็นนางร้าย นะคุณแม่อยากเป็นนางร้ายส่งบทมาเลยค่ะ สำหรับ งานโฆษณาอีเวนต์งานรีวิวสินค้างานรีวิวผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ดูสิอร่อยไหมโอ้โหร้อนค่ะ ปากพองแน่เลยอ่ะ ไม่ร้อนแหละอร่อยมากค่ะ อร่อยอร่อย มีอะไรเติมมั้งเนี่ย อ๋อเขาจะมี
ซอส
ไอซอสให้นะคะซอสน้ำจิ้มสุกี้มากับเพื่อนสาว <laughs> เพื่อใส่ซอส ที่ใส่จะหวานเยอะมันก็จะเลี่ยนเนาะ ใส่นิดๆเดี๋ยวเรากินไอติมต่อนะ เดี๋ยว อ๋อ ดูสิ เปรี้ยวดีค่ะ เปรี้ยว ใช้ได้เปรี้ยวๆ อืม นี่ก็อร่อย อันนี้ยั่วๆหน่อย ร้อนมาก ฟันกรอบ
ถ้าใส่นี่มันจะหวานมันจะเปรี้ยวมันไม่มีน้ำตาล
อร่อยมาก เขาเรียกว่าสุกี้กระทะร้อน ฟันเรื่อง รัวเลย ไม่แพงนะ 60 บาทเองอะเนี่ยที่เด็กๆเห็นเนี่ย ที่ลูกๆเห็นคุณแม่เนี่ย 60 บาท เดี๋ยวค่อยไลฟ์ดูดวงนะคะ เด็กๆแม่ยังไม่ว่างกำลังวุ่นวายอยู่กำลังวุ่นวายเรื่องทรัพย์สินมรดกกำลังได้รับพินัยกรรมวุ่นมากเลย แม่กำลังไปทวงทรัพย์สินมรดกที่ภาคเหนืออยู่อะ วุ่น ร้อนมากเอ้าแล้วทำไมไม่มีตะเกียบให้เราวันเนี้ย อืม มีตะเกียบอยู่แต่แม่ไม่เห็น โอเค กินละพอละกินยั่วๆ